ขอบคุณผู้จัดการเจฟาร์มครับเดี๋ยวให้ผู้จัดการมาตรงนี้มันจะได้ อัน สนามสวยๆด้วย เออ
พี่บอก พี่บอกยิ้มสามสามสิบ ยิ้ม ใช่นะ
อ่ะ อ่ะ
เอา
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะแล้วแกะแล้วจับเสื้อแกะแกะ คนละตัวคนละตัวดิ
ว่ากลัวไว้น้ำไม่พูด
เกม เกมอ่ะมา อ่าอ่าคนละตัวคนละตัวมาจับเสื้อมอบคนละตัวเลยอ่ะโอเค อ่ะภูมิคนละตัวคนละตัวเออนี่อ่ะ โอ้ครับ
เนอะใช่ละเดี๋ยวลงกัน
ไม่ต้องซีเรียสเออข้างหน้าข้างหลังก็ได้อ่ะ
ใส่เดี๋ยวลงไปก่อน
อืมโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มืดแต่ว่า โอเคครับ
ใส่สามคนพร้อมกันเลยตัว
โอ้โห นัมเบอร์
โอ้
สุดยอดมากครับ โอ้โหสุดยอดมากครับสุดยอดมากผู้จัดการเจฟาร์ม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งกับภาพนิ่งกับภาพนิ่งกัน โอ้โหเขามาทายหยาใช่ปะเขาฮะ เขามาทายหยาใช่หยับอีกดู ไปไป อืม พี่เด็กกล้องอ่ะ ฮะ ผมไปพึ่งนี่ดิเอาเอานี่ดิเออโอเคโอเค เอาติดติดกันหน่อยติดติดกันหน่อย ผู้จัดการเจฟาร์มอ่ะ โอ้ขอบคุณผู้จัดการเจฟาร์มครับเดี๋ยวไปเลี้ยงงัวอยู่นาทงเนาะโอเค อืม อ่ะอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดมาถ่ายรูปมันบ่เนี่ยตัวเนี่ย
ไปอยู่นั่นแหละ อืมเพราะว่า
เฮ็ดมามันใส่นี่ละ ให้ผู้ใดวะ
<laughs> เออใส่สามคนเลยดิเออลองใส่ไปเนาะ ให้มันใส่สามคนเนาะ อ๋ออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเออ อ่าเอามามามาเดี๋ยวให้ผู้จัดการมาตรงนี้มันจะได้ อัน สนามสวยๆด้วย เออ
พี่บอก พี่บอกยิ้มสามสามสิบ ยิ้ม ใช่นะ
อ่ะ อ่ะ
เอา
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะแล้วแกะแล้วจับเสื้อแกะแกะ คนละตัวคนละตัวดิ
ว่ากลัวไว้น้ำไม่พูด
เกม เกมอ่ะมา อ่าอ่าคนละตัวคนละตัวมาจับเสื้อมอบคนละตัวเลยอ่ะโอเค อ่ะภูมิคนละตัวคนละตัวเออนี่อ่ะ โอ้ครับ
เนอะใช่ละเดี๋ยวลงกัน
ไม่ต้องซีเรียสเออข้างหน้าข้างหลังก็ได้อ่ะ
ใส่เดี๋ยวลงไปก่อน
อืมโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มืดแต่ว่า โอเคครับไป โอ้ ฟุตบอล บ้านๆครับ สนุกสนาน เพื่อมิตรภาพครับวันนี้